กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Car Auto Center ช่องที่ไม่ได้แค่นำเสนอเรื่องรถ แต่ยังรวมไปถึงยานพาหนะทางทหาร เทคโนโลยีป้องกันประเทศและนวัตกรรมล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้ผมมีของเด็ดมารีวิวให้ทุกคนได้ฟังกันครับ นั่นก็คือ HTN 99 ขีปนาวุธรุ่นใหม่ล่าสุดของไทยที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองทัพไทยในปี สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นการยกระดับมาตรฐานระบบป้องกันประเทศไปอีกขั้น ทำให้หลายประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต้องหันมามองไทยในฐานะประเทศที่มีเทคโนโลยีการป้องกันตัวเองที่ก้าวหน้าไม่แพ้ชาติใดสำหรับ HTN 99 นี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อรองรับการยิงโจมตีระยะไกล รวมถึงภารกิจต่อต้านยานเกราะและเป้าหมายยุทธวิธีต่างๆ เรียกได้ว่าเป็นมิสไซล์อเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์ทุกสถานการณ์ ด้วยน้ำหนักตัวขีปนาวุธประมาณ สามร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ความยาว สี่จุดสอง เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง สี่สิบสอง เซนติเมตร และสามารถบรรทุกหัวรบได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ทำให้มันเป็นอาวุธที่ทรงพลังและมีอานุภาพรุนแรงพอจะทำลายเป้าหมายขนาดใหญ่ได้อย่างแม่นยำ จุดเด่นที่สุดของ HTN 99 คือระบบนำวิถีอัจฉริยะที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ทั้งโหมดล็อกเป้าด้วยเรดาร์ อินฟราเรด และ จี พี เอส ทำให้เพิ่มโอกาสในการโจมตีสำเร็จสูงมากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงมากถ้าเทียบกับมิสไซล์รุ่นอื่นๆในภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นการยิงจากฐานยิงเคลื่อนที่หรือยิงจากเรือรบ ก็สามารถทำงานได้อย่างคล่องตัว นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ใหม่ที่เรียกว่า Dual Mode Seeker ซึ่งจะสแกนเป้าหมายด้วย สอง ระบบพร้อมกัน ทำให้เป้าหมายหลบหนีหรือใช้สัญญาณรบกวนได้ยากขึ้นมาก ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ามากในตอนนี้ และเหมาะกับการใช้งานในภูมิประเทศที่ซับซ้อนแบบบ้านเรา อีกเรื่องที่สำคัญมากคือเรื่องของความเร็ว HTN 99 มีความเร็วสูงสุดที่ mach สาม หรือประมาณ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงสามารถเข้าถึงเป้าหมายระยะไกลได้ภายในไม่กี่นาที ซึ่งช่วยให้หน่วยรบสามารถตอบโต้การโจมตีแบบฉับพลันได้ทันท่วงที ความเร็วขนาดนี้ยังทำให้มันยากต่อการสกัดจากระบบป้องกันทางอากาศของฝ่ายตรงข้ามอีกด้วย แถมยังสามารถปรับความสูงการบินได้อัตโนมัติเพื่อลดโอกาสการถูกตรวจจับจากเรดาร์ นี่เป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญมาก เพราะในสถานการณ์จริงการลอบเข้าถึงเป้าหมายอย่างเงียบๆก่อนโจมตีคือสิ่งที่กองทัพต้องการ การที่ HTN 99 มีเทคโนโลยี stealth บางส่วนลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ก็ช่วยเพิ่มความได้เปรียบในการรบอีกขั้น ในส่วนของราคาถ้าพูดกันตรงๆถือว่าเป็นจุดที่หลายคนให้ความสนใจมาก HTN 99 มีราคาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทต่อหน่วย ถ้าสั่งซื้อในจำนวนมากจะสามารถต่อรองได้เหลือราว หนึ่ง ร้อยสามสิบ ล้านบาทต่อหน่วยถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับขีปนาวุธนำวิถีจากประเทศอื่น เช่นรุ่นจากยุโรปหรืออเมริกาที่ราคาต่อหน่วยสูงถึง สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ล้านบาท การที่ไทยสามารถผลิตได้เองในประเทศ ทำให้ต้นทุนถูกลงแถมยังไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าชิ้นส่วนมากนัก ซึ่งเป็นจุดสำคัญในยุคที่หลายประเทศเริ่มหันมาพึ่งพาการผลิตอาวุธภายในประเทศเพื่อความมั่นคง การที่ไทยสามารถพัฒนาขีปนาวุธระดับนี้ได้เอง เป็นการบ่งบอกว่าผู้เชี่ยวชาญวิศวกรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีความสามารถสูงมาก และยังสร้างงานให้คนไทยจำนวนมากอีกด้วย สำหรับประสิทธิภาพการทดสอบที่ผ่านมานั้น HTN 99 ได้ถูกทดสอบยิงจริงในสนามยิงที่จังหวัดลพบุรีและพื้นที่ฝึกในภาคตะวันออก โดยมีผลการทดสอบแม่นยำสูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถทำลายเป้าหมายจำลองทั้งเป้าเคลื่อนที่และเป้านิ่งได้ทั้งหมด ในบางครั้งยังมีการทดสอบยิงแบบ simultaneous salvo คือยิงหลายลูกพร้อมกันเพื่อโจมตีเป้าหมายหอลายจุดในเวลาเดียวกัน ผลการทดสอบถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก เพราะแต่ละลูกสามารถล็อกเป้าได้อย่างแม่นยำ ไม่เกิดข้อผิดพลาดระหว่างการติดตามหรือการสื่อสารกับฐานควบคุม รวมถึงความสามารถในการต้านการรบกวนจากสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ ทำให้ HTN 99 เป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่มีความน่าเชื่อถือที่สุดณตอนนี้นอกจากความแม่นยำแล้ว HTN 99 ยังมีระบบ self-destruct ในกรณีที่พลาดเป้าเพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับสิ่งปลูกสร้างหรือผู้คนในบริเวณใกล้เคียง ถือเป็นมาตรการความปลอดภัยที่ทันสมัยมาก ในอนาคตคาดว่า HTN 99 จะได้รับการติดตั้งกับเรือฟริเกตและระบบป้องกันชายฝั่ง เพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับกองทัพเรือไทยด้วย และยังมีแนวโน้มที่จะขยายไปยังประเทศเพื่อนบ้านที่กำลังเจรจาซื้อขายกับไทย โดยเฉพาะในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถ้าให้พูดในแง่การเปรียบเทียบกับขีปนาวุธนำวิถีของประเทศอื่น เช่น Exocet จากฝรั่งเศส หรือ Harpoon จากสหรัฐอเมริกา HTN 99 มีจุดเด่นเรื่องความยืดหยุ่นในการใช้งานและราคาที่ประหยัดกว่า รวมถึงความสามารถในการปรับแต่งให้เหมาะสมกับภูมิประเทศแบบไทย ทั้งทะเลภูเขาและพื้นที่ป่ารกทึบทำให้สามารถใช้งานได้กว้างขวาง ไม่จำกัดแค่ในสมรภูมิเดียวสำหรับเรื่องการบำรุงรักษา HTN 99 มีระบบวิเคราะห์ตนเองและแจ้งเตือนเมื่อถึงรอบซ่อมบำรุง ลดภาระงานของช่างเทคนิคลงอย่างมาก ทำให้หน่วยรบสามารถโฟกัสไปที่การฝึกและการปฏิบัติภารกิจจริงได้เต็มที่ ไม่ต้องกังวลเรื่องความซับซ้อนในการดูแลหรือความเสื่อมสภาพในระยะยาว จุดนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อได้เปรียบใหญ่ เพราะอาวุธสมัยใหม่ต้องเน้นเรื่องความพร้อมใช้งานตลอดเวลา รวมทั้งลดค่าใช้จ่ายด้าน maintenance ลงในระยะยาวด้วย อีกเรื่องที่น่าสนใจคือกระบวนการผลิต HTN 99 ส่วนใหญ่ทำในประเทศมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งส่วนประกอบอิเล็กทรอนิกส์โครงสร้างตัวถังและระบบนำวิถีใช้ชิ้นส่วนจากโรงงานไทยและสตาร์ทอัพสาย defense technology ในบ้านเรามากขึ้นทำให้เกิด ecosystem ด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่มั่นคง แข็งแรงและเป็นโอกาสในการส่งออกเทคโนโลยีของไทยในอนาคตถ้าพูดถึงตลาดส่งออกคาดว่าประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และตะวันออกกลางจะสนใจ HTN 99 มากเพราะราคาที่ถูกกว่ามากเมื่อเทียบกับคู่แข่งจากยุโรปหรือสหรัฐอเมริกา อีกทั้งยังสามารถปรับแต่งสเปคได้ตามความต้องการของแต่ละประเทศ ซึ่งถือเป็นจุดแข็งสำคัญ โดยสรุปแล้ว HTN 99 คือขีปนาวุธที่ตอบโจทย์กองทัพไทยในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นความเร็ว ความแม่นยำ ความยืดหยุ่น และราคาที่คุ้มค่าการพัฒนาครั้งนี้ไม่เพียงแต่ยกระดับกองทัพเท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอาวุธของไทยที่กำลังขึ้นสู่เวทีโลก ถ้าคุณเป็นคนที่สนใจเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์หรือเทคโนโลยีทางทหาร บอกเลยว่า HTN 99 เป็นสิ่งที่ไม่ควรพลาดในการติดตามเพราะมันไม่ใช่แค่ขีปนาวุธแต่เป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นและศักยภาพในการพึ่งพาตัวเองของประเทศไทยครับ และนี่ก็คือรีวิว HTN 99 แบบจัดเต็มจาก Car Auto Center ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารรถยนต์และนวัตกรรมล้ำสมัยจากทั่วโลกเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ